รถปีเดียว เลขไมล์หมื่นโลครับผม X Series 2022 4 ประตูครับผม พี่น้อง งวดผ่อน9,000พี่น้อง โอ้โห รถหลักเดือนชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สไตล์ X Series ครับ ออกรถประพอเดือน ปล่อยยึดเรียบร้อย งวดผ่อน 9,000
ยึดอีกแล้วบาย
ยึดอีกแล้วครับล่อเวลครับผม มาปึ๊บจัดส่งก่อน จัดส่งก่อน เลขไมล์หมื่นเดียวอีหลีครับ ยังมาท่านได้ทายแต่มันเครื่อง เบิ่งส่งบ่ท่านได้ทายแต่มันเครื่องก่อนหรอกขอยึดมาก่อนเนี่ยเบิ่งดิผ่าหลังคาบ่ถอดบ่แกะครับพี่น้อง ดูดิหัวนงหัวน็อตครับ รถไม่มีประวัติหรอกพลิกคว่ำจมน้ำมีอยู่สองประวัติ
ประวัติอะไร
ประวัติตอนซื้อ
แล้วก็ประวัติอะไร
ประวัติตอนยึด
<laughs> สองประวัติ
สองประวัติซ้ำนั่นแหละพี่น้อง มืดจังหน่อยเด้อมามืดมาคำครับยากการยากงานพี่น้อง ออกรถจบ0 บาทงวดผ่อน9,000